เสร็จยากเกิดจากอะไรครับอ่า
ของผู้ชายเหรอ
ใช่ค่ะ
ของผู้ชายจริงๆเราไม่ค่อยเจอนะพี่ตันนะเราเจอแต่แบบ เสร็จไว
อืม
นะ ของผู้ชายไม่ค่อยไม่ส่วนใหญ่ที่เจอบ่นว่าเสร็จยากก็จะเป็นจากของคุณผู้หญิงมากกว่า
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ก็ต้องดูเรื่องของอายุด้วยเรื่องของจุดกระตุ้นด้วยอย่างที่บอกคือเรื่องความต้องการทางเพศหรือว่าความสุขทางเพศอะ
อืม
ในบางคนมันไม่ใช่แค่เรื่องการสอดใส่อย่างเดียวมันมีจุดกระตุ้นหลายๆอย่างซึ่งทำให้ระบบประสาทหรือสารเคมีมันทำงานไปพร้อมๆกันนะคะก็บางทีอาจจะต้องใช้วิธีอื่นช่วยด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเล้าลมก็เยอะแล้วแล้วก็ไม่ได้เสร็จหรือว่าหลั่งเร็วเกินไป
อืม อืม
ก็อาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอแหละ ไปคุยในรายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยมันเป็นยังไงมีไอ้ปัจจัยอะไรบ้างที่มาเกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ